สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมฟิฟซี่สล็อตแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า GATES of OLYMPUS 1000 นะครับคุณผู้ชมก็ เป็นเกมประจำเรานะวันนี้ทุน 800K น่าจะได้จัดกันในราคา 300K ตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่า คิดว่าน่าจะได้3ไม้อย่างต่ำแล้วเราก็ไม่อยากอยู่กับมันนานด้วยนะคุณผู้ชมกับเกมอย่างนี้นะอุ้ย โอ้โหผมคิดว่าแตกแน่จังหวะเนี้ย โอ้ยผมคิดว่าแตกแน่คือจังหวะนี้คือเหลืองน่าจะต้องมาแล้วเขียวก็น่าจะต้องมาขายอย่างละตัวไปเลยถ้ามาก็คือ ได้ลุ้นคูณเพิ่มอีกนะ โอ้โห เปิดหัวมันสวยนะคุณผู้ชมรับชมผู้คำนึงครับไม่แนะนำเล่นตามเที่ยงตรง นะครับเวลาที่เล่นนะตอนนี้เที่ยงตรงนะฮะ โอ้โห โอ้โห มึงเอากูสุดเลยอ่ะเนี่ยมึงเอากูจริงเลยอ่ะเนี่ยนั่นไงเต็มระบบครบเครื่องครับ คูณ2กับว่าวยับนี่แหละของจริงนะครับ2หมดเลยจริงๆครับ โอ้โหไม่ไหลด้วยคุณผู้ชม คือมันเกินไปอะครับคือว่าวไม่พอแล้วพอจ่ายทีเป็นคูณ2ยังอีกยังอีก ยังอีก เฮ้ยขอดิ คือถ้าได้นี่แก้หน้าให้ได้เลยนะ แก้หน้าให้ได้เลยนะถ้าได้อะไรแกก็คือยังโอเค ลุ้นอย่างอื่นได้อันนี้แม่งไม่ให้นะ แล้วจะบอกว่าไม่จ่าย โอ้โหตัวคูณ ไม่มี สุดยอด สุดยอดจริง สุดยอดจริงว่ะตะกี้ โอกาสเลยนะครับตะกี้คือโอกาสเราเลยนะที่จะแบบ ได้คืนมาบ้างนะคือไม่ได้หวังว่าได้คืนหมดนะแต่ได้คืนมาบ้างนะ แม่งก็ไม่ได้ จ่ายตัวแพงแล้วอะไรแล้วนะครับ ไม่ไหลอีก ตัวแพงมาแต่ไม่ไหลนะเสียดายจริงขาดทุนแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนี่ รู้ตั้งแต่เริ่มละเอาจริงนะนี่แม่งเสียดายจริงครับแต่โอเคนะ คือยังได้เห็นคูณ10ยังได้แบบมันมีอะไรอยู่แค่ไม้แรกมันโดนก็ต้องรอดูว่าไม้นี้จะเป็นยังไง ไม้นี้ห้ามพลาดเด็ดขาด สเต็ปเดิมเลยเปิดมาว่าวจนแบบ ว่าวจนเหลือ10หมุนก่อนแล้วค่อยมาจ่ายสเต็ปเดิมตลอดเลยว่ะแต่ได้คูณ8เลยนะ ก็ได้อยู่นะรอดู คูณมันต้องเกิน10นะครับถึงจะ พอได้ลุ้นนะคุณผู้ชมนะตัวคูณครับขอร้องละ โอเค คือผมเสียดายไงคุณผู้ชมไหนๆก็มาจ่ายขนาดนี้แล้วก็เก็บคูณให้หน่อยละกันนะครับ คูณ12ไปแล้วตอนนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ยาว ยาวละยาวละ ไม่เข้าใจเลยว่ะ ทำไมถึงทำอย่างนี้ เข้าใจเลยนะฮะ คือจู่ๆอยากจะให้เราโดนก็โดนครับอันนี้ตอนนี้ผมว่า คูณมาดีแล้วนะครับคูณมาดีแล้ว อยากจะให้โดนก็โดนเนาะ แต่มันเหลี่ยมจริงตรงเนี้ย แม่งสุดจริงนะคูณ2มาก่อน คูณ2ก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับมา ไหนๆก็ได้คูณ2แล้วก็อย่าพลาดสีฟ้า แก้วน้ำยังไงยากอยู่ โอ้โหเอาอีกแล้วอ่ะ คูณ2จริงว่ะ แล้วก็มาแค่ตัวเดียวแล้วก็จบไปตามสเต็ป โอ้โห อ่ะอันนี้คือโอกาสนะครับผมว่าสีม่วงเยอะโอ้โห สีม่วงเยอะจัดขอคูณเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ คือคูณมันตอนนี้รวมกันได้แค่9อยู่ แก้วน้ำถ้ามาคือบันเทิงครับ คือเนี้ยรอดครับแต่กำไรไม่เยอะนะโคตรเสียดายเลยอะตัวคูณมันน้อยฮะ ตัวคูณมันน้อยไปจริงๆครับ โอ้โห รอดมาแต่กำไรคือ กำไร 100K แต่ที่เราเสียไปคือหนักกว่านี้มากๆคุณผู้ชม อูสีม่วงแม่งคือ12ตัวเลยนะครับบวก <coughs> โอ้เสียดายจริง เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเฮ้ย เฮ้ย ได้จริงนึกว่าจะมาแค่หลอกนะครับรอบนี้ต้องเป็น pattern ของมันแน่ๆรอบนี้ต้องเป็น pattern ของมันแน่ๆเฮ้ยกูจะได้เห็นคูณพันปะ จะได้เห็นคูณพันปะ หน้าจอสั่นเลยแม่งโคตรอาถรรพ์โคตรขลังอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ย สั่นปะหน้าจอสั่นปะ โอ้ไม่ได้ อยากเห็นคูณพันน่ะอยากเห็นน่ะแค่อยากเห็นก็ได้เฮ้ยจ่ายหน่อยเวน อ้าวโห โอ้โห เอาละ มันเอากูละคนดู โอ้มันเอาผมจบเลยเนี่ย โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ เฮ้ยกูไม่เคยเห็นอย่างนี้ กูไม่เคยเห็นอย่างนี้ ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง ถึงแม้จะมายังไม่ได้คูณพันคุณผู้ชม เฮ้ย มาอีกแล้วหน้าจอสั่นปะ โอ้คูณพันแน่นอน โอ้ โอ้แล้วไหลคุณผู้ชมหรือจะเป็น max win หรือเปล่าครับโอ้
Sensational.
โอ้ ยังมีให้เห็นอีกนะถ้ามานะครับถ้าคุณอ้าวสองมาจากไหนวะเนี่ย อ้าวไอ้นี่หลุด QC ไอ้สองนี่มาจากไหนแต่คุณผู้ชมแค่มันจ่ายก็หลักแล้ว โอ้ ขอหน้าจอสั่น
Celestial victory.
อยากเห็นอันนี้จริงๆผมอยากเห็นอันนี้มากๆเลยแต่แค่เนี้ยมันก็สุดมากอะคือมันมาเยอะจนเป็น 6,600 เท่าคุณผู้ชมนี่คือประวัติศาสตร์แน่นอนของเกมนี้ของสำหรับผมเกมนี้จ่ายสูงสุดกี่เท่าเดี๋ยวหาก่อนนะ จ่ายสูงสุดกี่เท่าวะ มันจ่ายสูงสุดกี่เท่าอะครับคุณผู้ชม 10,000 เท่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เราไม่ได้ max win นะครับอันนี้คือยังไม่ใช่ max win นะ ดูยังไงวะ ช่างมันคุณผู้ชมน่าจะ10,000 เท่าแหละ คลิปนี้ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว มันคือที่สุด ของที่สุด กล้องไม่โฟกัสเลย หน้าจอสั่นคือแบบ สุดๆอะคุณผู้ชมมันมาจนได้ครับ pattern ที่เรา ไม่เคยได้นะ และมันมีอยู่จริงในราคา 300,000 ครับ ขออนุญาตไปอวดในเพจก่อนละกันและคลิปนี้จะลงวันไหนไม่รู้ใครเห็นคลิปนี้วันไหนก็วันนั้นแหละที่ลง และเข้าไปกดติดตามเพจผมไว้จะมีการแจกแน่นอนแต่ไม่ได้แจกในเพจนะครับขอประชาสัมพันธ์เลยไม่ได้แจกเพจถ้าเพจทักไปคือตัวปลอมแน่นอนนะ ระวังกันด้วยคุณผู้ชมโอ้ my god ผมแบบผมยังไม่อยากให้มันจบเลยอ่ะผมไม่อยากให้มันจบเลยผมอยากเห็นคูณแบบ 2,000 3,000 อย่างนี้เลยนะ สุดยอดครับเจอกันคลิปหน้าขอตัวลาไปแล้วใครว่าสุดขอคนละ1ไลค์1คอมเมนต์ให้ผมหน่อยสวัสดีครับ